สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เฮากับอยู่กับหงษาสตูดิโอนะครับ ผมวันนี้ก็มีโอกาสครับ ผมสั่งเอ่อไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าเครื่องเล่น Mp3 นะครับ เอฟ เอ็ม บลูทูธนะครับ มาตัวละห้าหกสิบบาทครับ จาก Lazada นะครับก็สิมาลองเบิ่งนะครับว่าสิ่งที่เฮาซื้อมามันคุ้มค่าบ่นะครับ สิ่งที่เฮาได้มาก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นหนึ่งตัวนะครับ พร้อมสายพ่วงนะครับสองสายนะครับ สายพ่วงสองสายนะครับ ซึ่งจะเป็นสายหนึ่งสายพอดสีแดงจะเป็นสายระบบไฟนะครับ อีกสามสายจะเป็นระบบเสียงนะครับ เป็นสเตอริโอครับอ่ะก็จะได้รีโมทมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ละชุดจะได้รีโมทมาหนึ่งตัวอันนี้สั่งมาสองชุดครับ ตัวนี้ถ้าเราจะต่อกันต่อนะครับเกิดมาเอามาไกลๆมือกล่อง สายตัวนี้นะครับ ฟังด้านนี้นะครับ ก็จะเขียนบอกอยู่นะครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ สายแถบสีแดงจะเป็นขั้วบวกขีดนะครับ ต่อเชื่อมกับไปเชื่อมใส่ระบบ ดี ซี นะครับผมหรือว่าขั้วบวกขั้วลบ อีกหนึ่งสายนะครับ ก็จะเป็นสายระบบเสียงนะครับ ตัวกลางนะครับ ที่เป็นแถบสีแดงนะครับ เป็นสายกาวนะครับ เป็นสายกาว อีกสองสายนะครับ จะเป็นเสียงซ้ายเสียงขวานะครับ โอเคนะครับ การต่อกสิมีซ้ำนี่นะครับ มาดึงระบบเสียงเข้าใกล้ๆครับ ผม อันนี้ต่อแบบต่อไปแล้วครับ อันนี้นะครับ ผมผมยังหาพอร์ตผมยังหาพอร์ตบ่พอนะครับ ก็เลยเอามาเชื่อมใส่เนี่ยนี้เลยนะครับ ผมอ่าระบบเสียงผมก็ง่ายๆครับ ผมด้านหลังนะครับ มาเบิ่งครับมาเบิ่งใกล้ๆผมก็จะเชื่อมปึ๊บเข้ามาระบบไฟมาใส่กับระบบ power supply ผมต่อมาแล้วนะครับ เพื่อใส่กับ พี แอม ของรถยนต์นะครับ นี่ว่าสิเอาไปใส่รถยนต์ต่อแล้วนะครับ สายเสียง สายเสียงก็สิมาเข้าสายธรรมดานะครับ เพราะว่าผมบ่ทันมีพอร์ตแฟลชไดรฟ์เอาเสียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเป็นระบบแฟลชไดรฟ์ผมเปิดไปแล้วนะครับอ่ารีโมทของเรานะครับอ่าโอเค แล้วก็จะมาเปิดเสียงนะครับ
บ่ลิกลับบ่หักบ่ว่าก็เป็นหยังสร้างนำบ่เคยเฮ็ดนำปานนั้นสักบ่บ่แต่ว่าแต่ว่าอาสิโคนวนว่าขอให้กายผู้ขา
ใช้แอมป์ตัวเดียวครับ
ได้ลำโอถือให้ลือล้นคนซาลือซาให้ละเวียนมาคนแห่วนเวียนเขาพี่ขอเอาส่วนลองสิเบิ่ง
โอเคครับ อีกระบบหนึ่งครับก็จะเปลี่ยนเป็นระบบบลูทูธครับ บลูทูธ
Paired.
อันนี้ผมคิดว่าไฟมันน่าจะบ่พอ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ เบิ่งจาก ที่มันโชว์แสดงผลในนี้ ประมาณว่าไฟบ่พอนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ระบบเสียงมัน อยากเป็นสีตัดๆนะครับ มา มาลองฟังเบิ่งครับ
เอาสำนีก็พอ กอดมืออำลาก่อนคำวิวาห์เขาสิพาเจ้าเขาขอ แม่น้องเอมี่ลูกไอ้เศรษฐีเพิ่นรวยเพิ่นหล่อพอกอดเพียพอก่อนสิเป็นของ
ผมคิดว่า ระบบไฟของตัวนี้บ่พอนะครับ เพราะว่าผมต่อใส่ power supply ตัวเดียว ก็เลยเฮ็ดให้เสียงมันบ่พอ อ่ะ เดี๋ยวรอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ได้ แฟลชได้บลูทูธ แล้วก็ได้ วิทยุนะครับ อ่าดีจักหน่อย
น้องบ่ฮักอายเอ้ยโดนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหามันสิไหวหวันเฮ็ดหยังน้อ
บุญอายบ่ถึงสายแหงฮักกันสองเฮาปันอยู่
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอย
อ่ะ ตัวข้างนอกครับ
ส่งแหงใจ
อายบ่สู้เขาคนที่แม่เจ้าไม่ตาเอาไว้
ประสาทแม่อ้ออ้ออายแค่ทำไมแต่น้องมีใจ ให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือไฟ
น้องสิพาลอยเลียบลอฟัง
โอเคนะครับผมเดี๋ยวติดตามฝากติดตามช่องน้ำเนยครับผมหงษา สตูดิโอนะครับเดี๋ยวมารีวิวการซ่อมอุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับผมการต่อนะครับรีวิวเกี่ยวกับเครื่องเสียงดนตรีนะครับผมเครื่องเสียงเฮาจะนี่อยู่ในช่วงโควิดนะครับผมเก็บอย่างเดียวครับผมติดต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ